ได้เวลาฟังธรรมต่อ เพราะว่าเราได้ฟังธรรมเป็นทุกวันที่ก่อนที่เราจะสวดจักรพรรดิ สวดบทต่างๆ ก็เป็นมงคล สวดอาทิตย์อนัตมหาสมัย ธรรมจักร เป็นมงคลสำหรับการที่เราให้เพิ่มศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญาเนี่ย ถ้าเราเพิ่มขึ้นเราก็จะมีความศรัทธาในคำสั่งสอนพุทธเจ้า มีความเชื่อว่าทำดีดี ทำชั่วชั่ว การตรัสรู้ของพุทธเจ้ามีทั้งสี่อย่าง มีทั้งคำสั่งสอนพระธรรม พระวินัย แล้วก็มีวัตถุสี่อย่าง ศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุ ศาสนวิธี ศาสนธรรม ศาสนบุคคล มันมีสี่อย่าง ถ้ามีครบสี่อย่างก็ว่าเป็นศาสนาที่มั่นคง มั่นคงในความเป็นไทย คนไทยเรา แต่มั่นคงไม่มั่นคงมันจะเสื่อมไปก็ตาม อยู่ที่ตัวบุคคล ส่วนมากทุกวันนี้มันเจริญแต่วัตถุ แต่ว่าจิตใจคนจะเข้าหาธรรมะ เข้ามาสนใจในการฟังเทศน์ฟังธรรมมีน้อย YouTube นี่ก็มีเยอะแยะ Facebook ก็มีเยอะแยะ ส่วนมากจะโชว์จะอวดกันมาก จะเข้าถึงมาประพฤติปฏิบัติธรรม มาสนใจในธรรมะนี่มันไม่ค่อยมีนะ มีน้อยมาก เป็นกระหยิบมือ ถือว่าดีกว่าไม่มีเลย แต่เรามีก็ใช้เป็นประโยชน์เหมือนร่างกายเราเนี่ย ถ้าเราใช้ไปทางดีมันก็ดี ทำให้หมดราคะโทสะโมหะ แต่ท้ายไม่ดีมันก็เพิ่มราคะโทสะโมหะก็เหมือนกัน ฝ่ายขาวฝ่ายดำมันก็มี งานขาวงานดำคืองานศพ งานขาวงานดำ สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป พาไปในภพภูมิต่างๆ ที่เวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป พุทธเจ้าท่านว่า การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป แต่ว่าการเกิดของพระโพธิสัตว์นี่ท่านเกิดมาสร้างบารมี เกิดมาสั่งสมบารมี เกิดมาเพื่อสร้างทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ไม่กล้าเกิดมาโกรธแค้นทำลายกัน แต่ท่านเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญญาบารมี สร้างตบะธรรม บารมีธรรม เนี่ยสำคัญ ตบะธรรม บารมีธรรม สร้างศีล สร้างสมาธิ สร้างปัญญา ให้ตัวเองหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะเนี่ย ไม่มีผูกโกรธ ไม่อาฆาต ไม่ทำร้ายกัน ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่น เพราะโลกธรรมมันมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ เป็นธรรมดาของโลกธรรมแปด มันคู่กับมรรคแปด ธรรม มรรคแปดมันเป็นธรรม โลกธรรมเนี่ยเป็นอยู่ในคู่โลก สรรเสริญนินทา คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก พุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกไว้ นัตถิโลเกอนันทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่ถูกกล่าวว่าร้าย ไม่มีในโลก แต่ถ้าเราได้ถูกนินทามันก็ธรรมดา แต่ว่าถ้าเรารู้จักคำนินทาเรามาแก้ไขปรับปรุงตัวเอง ให้มันดียิ่งขึ้นไม่เป็นเหมือนที่เขาว่านะ มันก็จะดีทำให้เรามีสติมีสมาธิมีปัญญา มีข้ามผ่านเข้าถึงอุเบกขาธรรมได้ คนที่ว่าด่านินทาเขามัน เข้าไม่เข้าเขามันก็เข้าหูตัวเองก่อน เข้า โดยที่เพราะหูตัวเองใกล้มาใกล้ปากเจ้าของ แต่คนอื่นเราอยู่ไกลมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่ถึงรู้เราก็อุเบกขา เพราะคนเราไม่ถูกนินทาไม่มี เพราะว่าคนนั้นเหมือนถุยน้ำลายขึ้นฟ้าลดหน้าเจ้าของเอง มันฟ้านั้นไม่สามารถรับได้ อุเบกขาคือว่าฟ้าเบื้องบน ก็เหมือนอุเบกขาธรรมของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าอริยเจ้าทั้งหลาย นั่นเองท่านไม่มีมลทินนะ แต่คนเราลงในโลกนี้มีมลทินมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ มันเลย ถุยน้ำลายลดหน้าเจ้าของเอง แงนขึ้นฟ้าถุยหน้าก็ลดเจ้าของเอง แต่เราก็อยู่ในโลกเราก็ต้องรู้จักโลก รู้จักตัวเอง รู้จักผู้อื่น รู้จักการประพฤติปฏิบัติธรรม รู้จักสังคมโลก สังคมปัจจุบัน สังคมหมู่คณะ สังคม ของความทำดี ทำดีนะทำชั่วแล้วอย่าไปทำเลย ทำชั่วก็ทำมันก็ตกอับ เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ตาย เพราะคนเรามันไม่มีอะไรร่างกายนี้ มีแต่หน้าที่ มีหน้าที่ภาระดูแลผัวดูแลลูก ดูแลดูพ่อดูแลแม่กันไป แต่พระอาจารย์นี่ไม่ได้ดูแลทางกาย ทางกายไม่ได้ดูแล บวชมาแล้ว ไม่ได้ดูแลทางกาย แต่ดูแลทางจิตใจคือว่าบวชให้ท่านอยู่ได้เห็น ได้รู้ว่าบวชแล้ว บวชประพฤติบัติในธรรมในวินัยเนี่ย ถึงไม่งั้นเราก็ต้องเทศให้ฟัง ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เพราะการที่ ดูเลี้ยงดูแต่กายมันก็ได้แต่กายแต่จิตใจท่านยังมีความโกรธความโลภความหลงอยู่ ยังมีไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่ถ้าลูกคนไหนสามารถดึงพ่อแม่ จากไม่มีศีลธรรมไม่มีธรรมให้มีศีล ให้มีธรรมได้นะคือว่าตอบแทนบุญคุณได้ พุทธเจ้าถึงบอกสอนว่าลูกก็มีทั้งหมด3อย่าง จำพวกที่1คือว่าเป็นผู้ดีที่สุดยอดนะอภิชาตบุตร บุตรที่เป็นผู้ที่สามารถ ดึงพ่อแม่ให้เข้าถึงไตรสรณคมคือว่าสูงกว่าพ่อแม่ก็ว่าได้ เป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้คือว่าอภิชาตบุตรบุตรที่อยู่เหนือพ่อแม่ ถึงบัวมันเกิดในโคลนตมแต่มันก็ออกมาแบ่งบานได้นะ มันเกิดมาจากดินจากหญ้าจากของเน่าของเหม็นมันก็ มาสู่ความสดใสมาเบ่งบานรับพระอาทิตย์พระจันทร์ เนี่ยเหมือนดอกบัว อันนี้อภิชาตบุตร พุทธเจ้าท่านว่าบุตรที่สูงกว่าพ่อแม่ บุตรมีสามอย่าง อภิชาตบุตร บุตรที่ยิ่งกว่าพระมารดาบิดา ผู้ที่อยู่สูง อภิชาตบุตร สอง อนุชาตบุตร บุตรที่รักษาวงศ์ตระกูลอยู่ได้ มีศีล มีธรรม มีรักษา ให้ทานรักษาศีลเหมือนพ่อแม่เคยทำ ที่พ่อแม่เคยให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิว่าทำตาม แล้วมีครอบครัว มีลูกมีหลานก็อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ไม่ไปผิดศีลผิดธรรมอะไร รักษาวงศ์ตระกูล เขาเรียกว่าอนุชาตบุตร อนุชาติถือว่าเท่าเทียมกับพ่อแม่ เหมือนพ่อแม่เกิดมาก็เกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลกัน ไม่ทำร้ายทำลายกัน ให้พ่อแม่ได้เกิดในเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนก็ว่าไป อันนี้อนุชาตบุตร บุตรอย่างกลางๆ ชั้นกลาง บุตรอย่างสุดท้ายคือว่าแย่ที่สุด บุตรที่ดึงพ่อแม่ลงต่ำ ติดคุกติดตารางไปทำร้ายทำลายพ่อแม่ ฆ่าพ่อแม่ ฆ่าบิดามารดา นี่คือว่า อวชาตบุตร บุตรที่ทำร้ายทำลาย ทำให้พ่อแม่ตกจมอยู่ในความทุกข์ความลำบาก อันนี้คือว่ามีอยู่ในโลกนี้ มีอยู่ในโลกนี้ เหมือนอชาตศัตรูนะ อชาตศัตรูที่ฆ่าบิดา พระเจ้าพิมพิสาร ไม่ได้ฆ่านะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ฆ่า แต่ว่าจับติดคุก แล้วก็ปล่อยให้อยู่ในคุก แล้วก็ไม่ได้กินอะไรก่อนเสียชีวิต ไม่ได้กินข้าว ได้กินน้ำอะไร แต่ท่านไม่ได้ฆ่า ฆ่าโดยทางกาย แต่ถ้าให้อดน้ำอดข้าว มันก็เหมือนฆ่านะ อันนี้ถือว่าทำลายพ่อแม่ ทำร้ายพ่อ แม่ไปเยี่ยมก็เอาน้ำเอาอะไรไปป้อนไปอะไรให้ อันนี้ถือว่าทำปิดมรรคผลพระนิพพาน ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ห้ามมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ตกในอบายอย่างเดียว เวียนก็เวียนแค่ชั้นล่างกับชั้นมนุษย์แค่นั้น ถึงจะมีบุญมากก็ตาม แต่กรรมที่ทำลงไปนี่เอาคืนไม่ได้ พอลูกตัวเจ้าของเกิดมา ลูกเจ้าชายอชาตศัตรูเกิดมา ก็นึกถึงพ่อ ว่าพ่อนี่คงรักเราเหมือนเรารักลูกนี่ เลยจะพาพ่อออกจากคุก พ่อก็เสียชีวิตในคุกก็ตอนที่ลูกเกิดพอดี ลูกชายของอชาตศัตรูเกิดพอดี ลูกชายของอชาตศัตรูเกิดมาโตแล้วก็ฆ่าพ่ออีก จับพ่อติดคุก ติดตารางก็ทำร้ายทำลายพ่ออีก มา 10 กว่าช่วงคน ที่ลูกฆ่าพ่อมาเป็นกรรมพันธุ์ พันธุ์เผ่าพันธุ์แห่งการฆ่าฟันกัน การทำร้ายทำลายกัน เพราะว่าเป็นกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เพราะว่าคนทำกรรมยังไงมันก็เกิดในร่วมกันอยู่ดี เป็นกรรมเผ่าพันธุ์ พันธุ์ที่ฆ่าพ่อแม่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่สาย ไม่ใช่คนเดียวกัน แต่มันเป็นกงกรรมกงเกวียนเวียนมาเจอกัน มันแต่มีเรียงกันมาเป็นแถวเป็นคิว นะ พอบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ พุทธเจ้าถึงตรัสรู้เรื่องกรรม ตรัสรู้อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด ตรัสรู้โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ แล้วก็ธรรม ตรัสรู้ ตรัสรู้อริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็อวิชชา ปฏิจจสมุปบาท พุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทการสืบต่อ สืบต่อของการอวิชชามีสังขาร สังขารมีวิญญาณ วิญญาณมีนาม มีรูป นามรูปมีอายตนะ อายตนะมีผัสสะ ผัสสะมีเวทนา เวทนามีตัณหา ตัณหามีอุปาทาน อุปาทานมีภพ มีชาติ ชรามรณะทุกข์ นี่เรียกว่าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านเลยให้พระนี่ไปประกาศพรหมจรรย์ ให้คนให้ถือพรหมจรรย์ ให้ถือการรักษาศีลห้า ศีลแปด ศีลห้าพรหมจรรย์มั่ง ศีลแปดพรหมจรรย์มั่ง ศีล 10 ศีล 227 เนี่ย ท่านให้ประกาศพรหมจรรย์ ไม่ให้ไปพระไปทำผิดศีลผิดธรรม ถ้าไม่ประกาศพรหมจรรย์ก็ไม่ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ พุทธเจ้าท่านเลยสอนพระสงฆ์ให้ประกาศพรหมจรรย์ ประกาศพระธรรมพระวินัยเนี่ย ท่านสั่งสอนบอกไว้ เพราะว่าพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนมันทยอดแห่งโอรส เป็นผู้ที่มันเบาบางจากราคะโทสะโมหะ เวียนอยู่เบื้องบนอย่างนี้ ไม่ต้องเวียนอยู่อบายภูมิ ถ้าเวียนอบายภูมิมันมีราคะโทสะโมหะ แต่ถ้าเวียนเบื้องกลางเบื้องสูงนี่ก็เวียนเพื่อหลุดพ้นนี่ก็เพื่อสร้างบารมี แต่บางคนก็หลงเป็นช่วง บางคนช่วงต้นก็หลง ช่วงกลางก็หลง ท้ายก็ไม่หลง แต่แล้วแต่บางคนนะ หลงทั้งช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงท้ายก็หลง จนตายไปก็ตกอบาย เวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดก็เกิดในเนี่ย เกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพเนี่ย ภูมิทั้งสาม ภูมิทั้งสี่ หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ เราจะเกิดในที่ไหน ภพไหน ภูมิไหน เราก็ต้องเลือกเอา เลือกกระทำ เลือกบำเพ็ญเอา เพราะคนเราเกิดมาเพื่อจากภพเพื่อพรากจากสังขารร่างกาย เราจะทำกิเลสในสังขารให้หมดไปก็ทำได้ หรือว่าทำให้พอกพูนมันก็ราคะโทสะก็ทำได้ แต่คนเรามันต้องมีความรัก รักโลภโกรธหลงอยู่ในจิตเนี่ย รักเราอยากช่วยคนนั้นคนนี้ เราช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง เพราะความรักก็มี มีคู่บ่มี คู่มีคือว่าพ่อมีหรือว่าตัวเอง คู่กับกายกับใจเนี่ย แต่คู่บ่มีทางผู้หญิงผู้ชายมันก็มีอยู่ มีมากมีน้อยแล้วแต่ บางคนก็มีคู่บ่มี เห็นก็ไม่ได้ เห็นก็จิตใจละลวย สึกขาลาเพศไปก็มี เนี่ย คู่บ่มี บางคนก็เจอกันก็ อยู่ไม่ได้ต้องหนี หนี หนีจากที่นั่นไปอยู่ที่อื่นเหมือนครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็เหมือนกัน สวดกุศลาอยู่ดีๆสวดกุศลาลืมตาไปเห็นผู้หญิงอยู่ข้างหน้า จิตใจละลวยต้องหนีกลางคืนนั่นเลยไม่สามารถอยู่ได้ เหมือนหลวงปู่แหวนนะท่านหน้าตาดี ท่านว่าเขามีคนมาทักว่าจะเจอคู่บ่มีอยู่ที่ฝั่งลาว ท่านไปที่ประเทศลาวท่านก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 16-17 ก็เดินผ่านมาก็ จิตใจปริพัทธ์พอใจก็ต้องหนี หนีคู่บ่มีเพื่อจะรักษาพรหมจรรย์นั้น ถ้าเราไม่ จิตใจเราไม่มีกำลังเราต้องหนีทางกายก่อน อันนี้เป็นเคล็ดลับเป็นการประพฤติปฏิบัติของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ทางกายถ้าหนีทางกายแล้วใจมันถึงจะโหยหามันก็ไม่พาเท้ามันเดินไปหามันก็ไม่ไป ถ้าจิตใจเราเข้มแข็งมีสัจจะมีอธิษฐานมีเมตตามีอุเบกขา เราก็ไม่สามารถไปช่วยใครได้หรอก เราไม่ต้องกอดใครจมไปในอบาย แต่เราพยายามสร้างบุญญาบารมีสร้างตบะธรรมวิชาธรรม ให้มันเกิดขึ้นในจิตใจในการประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ นั่น มีเยอะครูบาอาจารย์ที่ว่า คู่บ่มีต่างๆแม้พระพุทธเจ้าก็มีคู่บ่มีท่าน แม้แต่นางอุบลวรรณาก็เมื่อก่อนก็เคยสร้างร่วมกันมาอยู่ อุบลวรรณานางพิมพายโสธรา เคยสร้างร่วมกันมาเกิดมาเป็น พญาลิง เมียพญาลิงก็อยากกิน ลูกมะกอก พญาลิงก็ไปหาลูกมะกอกมาให้ เมียพญาลิงก็ตั้งท้องอยากกินลูกมะกอก พญาลิงก็ไปหาลูกมะกอก หาได้ก็ โอบใส่ที่มือเก็บกำไว้ที่มือ กระโดดลงไปที่พื้นเสือก็คาบคอกัด ตายไปเลย ตายไปพญาลิงโดนเสือคาบ คอกัดไปเสือน่าจะเป็นพระเทวทัตที่เป็นเสือมากัดคอ พญาลิง ที่มาเอาต้นลูกมะกอกไปให้เมีย โดนกัดคอซะนั่นคู่ บ่มีมันก็ต้องมีไม่ว่า ปรารถนาพุทธภูมิสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิมันต้องมีคู่บ่มี คู่ที่อาฆาตบาดร้ายมันก็ต้องมีจนถึงนิพพานนั้น พุทธเจ้ายังมีเลยเทวทัตคู่บ่มีที่ท่าน ได้ขัดขวางการสร้างบารมีของท่านแต่ท่านก็รักเหมือนกันหมด รักพระเทวทัตก็เหมือนพระ ราหุลรักเหมือน พิมพายโสธรารักเหมือนพ่อเหมือนแม่ มีความรักเสมอมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาตลอด ตลอด ตลอดทางกายทางวาจาเนี่ยเมตตาต่อคนที่รอบข้างที่ช่วยเหลือ ทั้งคนที่ทำร้ายเมตตาตลอด แต่ท่านก็มีขันติ ความอดทนตบะธรรมเครื่องเผากิเลส ถ้าเราไม่มีความอดทนต่อภาษาต่ออารมณ์เราก็ไปโกรธเขา เดี๋ยวก็มาเจอกันอีก เจอก็มาทำร้ายสร้างปมดีๆ ก็เดี๋ยวก็ชั่ว เดี๋ยวก็พูดส่อเสียดพูดเซ่อเจ้อ พูดเอาอะไรไป มันก็ทำร้ายตัวเองก่อน ถ้าเราโกรธผู้อื่นเนี่ยมันทำร้ายภายในตัวเอง คุณงามความดีภายในก่อน บางคนที่เราโกรธเขายังไม่รู้เลย แล้วว่าเราโกรธ เนี่ยนะ ความโกรธนี่มันเป็น ตัวทำลายความดีทุกอย่าง ถึงว่าความโกรธนี่เป็น ให้ผลแรง แต่มันอยู่ได้ไม่นาน แต่ราคะนี่มันให้ผลไม่แรง แต่มันอยู่ได้นาน กามราคะนี่ มันอยู่ได้นาน อยู่ได้เป็นกัปเป็นกัลป์หลายภพหลายชาติ พอติดราคะแล้วมันก็ทำให้มันอยู่นาน ไม่รู้จะอิ่ม ไม่รู้จะพอ นัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหา ด้วยความอยาก อยากในสัมผัสคนนั้นคนนี้เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เหมือนชมสวนดอกไม้ ชมไปมันก็เพลินไปในสวนดอกไม้ ดอกนี้ก็หอม ดอกนี้ก็ดี คนนี้ก็ดี คนนี้ก็ดีไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะอิ่ม ไม่รู้จักพอ ถ้าเราไม่มีศีลห้า ไม่มีกรรมบถ 10 ไม่รักษาศีลพรหมจรรย์ ไม่รู้จะอิ่ม มันหาเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อย เปลี่ยนเป็น บางทีอายุมากแล้วก็เอาคนหนุ่มคนน้อยมาเป็นผัวเป็นเมีย มันก็ลำบากนะ ต้องดูแลกันอีก อยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี บางทีหลอกลวงกัน ทำร้ายกัน ฆ่ากันนะ เพราะกามเป็นเหตุนะ กามเนี่ยมันทำลายชีวิตคนสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่อบาย แต่คนนี่มันมีกามมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน คนเราเนี่ย เพราะมันไม่มีกาลไม่มีเวลาคน แต่สัตว์นะมีกาลมีเวลา มีฤดูกาลของมัน แต่มันก็ไม่เป็นระเบียบสัตว์ทั้งหลาย แต่คนนี่มันเป็นระเบียบอยู่ แต่มันด้วยราคะมันหาอุบาย หาสิ่งที่ล่อ ที่มัน ยกโยปอปั้น รู้เขาหลอกยังเต็มใจหลอก รู้จัก บางทีหลอกไปฆ่า ไปทำลาย หั่นศพไปฆ่าทำลาย เพื่อจะเอาทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เพราะกามเป็นเหตุ เนี่ย คนที่ฆ่ากันเพราะกามนี่ตายไม่รู้นับไม่ได้ หลายล้านล้านก็ว่าได้ คนตายเพราะกาม บางคนทำลายฆ่าตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น นี่แหละ มันมีอยู่ ในโลกนี้ มันมีทุกอย่าง แต่เราจะเป็นคนที่มีกามราคะมาก กามราคะน้อย มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ถ้าพอเรามีกาย แต่เรารู้จักเบรกล้อห้าม ไม่ให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่ให้มัน ไปตามอารมณ์ทอมความคิดในการกระทำ มีศีลห้าเป็นปกติ ถ้ามีศีลห้าพรหมจรรย์ก็ยิ่งดี ศีลห้าปาณา อทินนา อพรหมจริยา มุสาและสุราเนี่ย ถ้าเราศีลห้าพรหมจรรย์เราก็ ไม่ไป เพิ่มราคะให้มากขึ้น มี เฉพาะครอบครัว ถ้ามีเฉพาะครอบครัวแล้วก็ ถ้าผิดอพรัมมจริยา มันก็ตกมาแค่กาเม มันก็ไม่ไปนอกลู่นอกทาง เราปรารถนาสูงไว้ก่อน ถ้าตกมาก็ ตกที่กิ่งไม้อะไรก็ยังไม่ตกพื้น ยังไม่ตกพื้นดิน ยังมีสิ่งที่รองรับไว้อยู่ เหมือนกัน ถ้าเราปรารถนาพระนิพพาน ถ้าหรือว่าเราไม่ถึงนิพพาน เราก็ถึงชั้นพรหม ชั้นสวรรค์หกชั้น มนุษย์สมบัติก็ได้ เราต้องปรารถนาสูง ถ้าเราปรารถนาแค่ต่ำๆ มันก็ไปสู่ทางต่ำ เพราะจิตใจคนมันจะไหล ไปสู่ราคะโทสะโมหะนี่เป็นปกติ เป็นคนที่มัน ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ไหลไปสู่ ห้วงน้ำแห่งกิเลสตัณหา 1,500 ตัณหา 108 เพราะว่าคนเรามันมีทั้งดี คนไม่ดี คนเฉยๆ คนดีก็ ในกลุ่มดี คนไม่ดีก็ไปกลุ่มไม่ดี คนสรรเสริญนินทามันก็มีในโลกนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า นัตถิโลเกอนันทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะ แต่คนชอบนินทา ขนาดไปดูพระปฏิมายังนั้นก็กล่าวว่าร้ายพระปฏิมาอยู่ อะไรก็ดีหมด เสียอย่างเดียวพูดไม่ได้ พระพุทธรูปนี่สวยงามหมด นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทา มนุษย์คนเราขี้เหม็น มันจะไม่มีคำนินทาว่าร้ายเสียดสี ไม่มี มีอยู่แล้วนะ ลองรับอย่างเดียว คนจะให้พูดชมอย่างเดียว เราก็เหลิง เราก็หลงในคำชม คำเยินยอ จิตใจก็ฟู จิตใจก็แฟบ พอโดนด่าโดนว่าก็จิตใจก็แฟบ โดนสรรเสริญนินทาก็ขึ้นขึ้นลงลง จิตใจคน แต่เราพยายาม เห็นเป็นโลกธรรมต้องข้ามผ่านให้ได้ ต้องมีขันติความอดทน ต้องมีเมตตาและอุเบกขา ขันติความอดทน ทนต่อภาษาอารมณ์ เพราะคนด่าไปแล้วมันก็เข้าหูเจ้าเองก่อน คนที่เหยียบย่ำเรานี่ก็คนที่ ข้าม คนส่วนมากเขาไม่ข้ามกัน ถ้าคนข้ามคนที่ล้มนี่คือว่าอีกหน่อยก็ เขาจะโดนข้ามมันเหมือนกัน คนล้มห้ามข้าม แต่ไม้ล้มนี่ข้ามได้ ไม้ล้มนี่เราก็สามารถ แต่คนล้มนี่ห้ามข้าม ฉะนั้น เราต้องเชื่อในคำโบราณ ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น มันเป็นคำโบราณ ที่มันใช้ทุกกาลทุกสมัยอยู่ บางทีมันก็จำเป็นนะ คำโบราณ บางทีก็เป็นคำโบราณก็บางครั้งก็มี งู ก็เห็นตีน งูก็เห็นนมไก่ไก่ก็เห็นตีนงู ไก่ก็เห็นตีนงู งูไม่มีตีนแต่มันก็เห็นกันเห็นว่ามันสามารถเลื้อยได้มันมีการขับเคลื่อนได้ งูก็เห็นนมไก่ เห็นหน้าอกที่มันฟองๆนึกว่าเป็นนมที่แรกเป็นขนไม่มีนมหรอก มันเป็นแค่ขนที่มันพองขึ้นมา ไก่ก็เห็นตีนงูงูก็เห็นนมไก่ นั่นเป็นธรรมะเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ต่างคนต่างรู้ว่าเรามีราคะกิเลสตัณหามีมานะทิฏฐิขนาดไหนเรามีธรรมะในจิตใจขนาดไหนมองด้วยกายกรรมอยู่ด้วย ศีลด้วยธรรมเนี่ยเราจะรู้ว่าคนจะมีศีลธรรมอยู่ต้องอยู่ด้วยกันถึงว่ารู้คนนี้มีศีลมีกฎระเบียบมีวินัย มีหน้าเคารพขับไหว้ขนาดไหน เสมอด้วยศีลด้วยธรรมหรือเปล่าเนี่ยมันต้องอยู่นี่ อยู่ในการเรียนรู้ในการศึกษาตัวเองได้ศึกษาการเป็นอยู่กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามศึกษากายวาจาใจเนี่ย ถ้าจิตใจไม่ดีมันก็ว่าไม่ดีพูดไม่ดีเสียดสีพูด ต่างๆเพราะใจมันไม่ดีจิตใจพูดเสียดสี ฉะนั้นเราพยายามมีสติอยู่ในกาย อยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ถ้าอยู่ในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าแล้วก็ เห็นโลกว่าโลกนี้เป็นของธรรมดา ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าคน เราต้องเป็นคนผู้นำตัวเอง ผู้นำผู้อื่นเป็นผู้นำในการสร้างบุญญาบารมีในการนำตัวเองออกจากความ ทุกข์ออกจากโลกธรรมแปดให้ได้ถ้าไม่ออกจากโลกธรรมแปดมันก็จมในโลกธรรมแปด เลยเข้าสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเข้าถึงมรรคไม่ได้ สัมมาทิฏฐิความดำริ วาจาชอบการทำงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบเนี่ย จะไม่เข้าถึงมรรคมีองค์แปดฉะนั้นเราพยายาม ข้ามโลกธรรมให้ได้แล้วก็มีมรรคมีองค์แปดตามที่ตามกำลังตามใจเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นอริยสัจสี่ เนี่ย ถ้าเราเห็นอริยสัจสี่ก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่น เราจะได้มี อริยทรัพย์7ประการศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพหุสัจจะ มีจาคะมีปัญญาอริยทรัพย์7ประการ เราก็จะมีโมมี10ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขานี่ บ่มี10บ่มี20 30ตามกำลังที่เราจะปรารถนาเป็นอะไร ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิพุทธภูมิก็ไปภูมิที่เราตั้งใจไว้ ฉะนั้นการฟังธรรมะก็ไม่ได้ฟังง่ายๆ พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันนึงหยุด เทศน์ถุงพนำสวดจักรพรรดิ แล้วก็ไปสวดงานศพไปเอามื้อเอาวันกันในหมู่คณะหมู่พวกหมู่เพื่อน ญาติเป็นพ่อ ของพระ เราก็เป็นลูกเหมือนกัน เป็นลูกในสายในการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำเนี่ย ได้บำเพ็ญเนี่ยแผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความลำบากก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านได้ทำได้บำเพ็ญจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัย ให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ